สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะครับครูก็จะมาสอนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวน นะครับ การเปรียบเทียบจำนวนในกรณีแรกนะครับ เราพูดถึง การเปรียบเทียบจำนวน 2จำนวนนะครับ ที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันนะครับ การเปรียบเทียบจำนวน 2จำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน เรามาดูนะครับตัวเลข 2 ตัวนี้นะครับ 2จำนวนนี้ 931 กับ 2,685 นะครับ ในการเปรียบเทียบจำนวน 2จำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันนะครับ มันจะ เกิดข้อสรุป ได้แบบนี้นะครับ ดูนะครับ 931 เนี่ยมี 3 หลัก เห็นไหมครับ หน่วย 10 ร้อย 2,685 มี 4 หลัก เห็นไหมครับ ข้อสรุปแรกก็คือ เนื่องจากจำนวนแรกมี 3 หลัก จำนวนที่ 2 มี 4 หลัก แน่นอนว่ามันย่อม 2จำนวนนี้ย่อมไม่เท่ากันนะครับ นี่คือข้อสรุปแรก ถ้ามีจำนวนหลักไม่เท่ากัน แน่นอนว่า 2จำนวนนี้จะไม่มีทางเท่ากันได้นะครับ เวลาเขียนเครื่องหมายแสดง แทนคำว่าไม่เท่ากันหรือไม่เท่ากับ จะเขียนเครื่องหมายแบบนี้นะครับ นี่คือเครื่องหมายไม่เท่ากัน หรือว่าเครื่องหมายไม่เท่ากับ เวลาอ่านก็อ่านจากด้านซ้ายไปด้านขวา 931 ไม่เท่ากับ 2,685 นะครับ นี่คือข้อสรุปแรกนะครับ ก็คือ ถ้ามันมีหลักไม่เท่ากันนะครับจำนวน 2จำนวนนี้ก็ไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ ต่อมาเมื่อมันไม่เท่ากัน มันจะต้องมีจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะครับ มากกว่ากันหรือว่าน้อยกว่ากันนะครับ ตามข้อนี้นะครับ ตาม ข้อมูลนี้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราอ่านเนี่ยเราจะอ่านจาก เวลาเราอ่านจำนวนหรือว่าอ่านหนังสือของไทยเนี่ยครับ เราจะอ่านจากซ้ายไปขวา นะครับ อ่านจากซ้ายไปขวา ฉะนั้นเราก็จะต้องพูดถึงตัวเลขที่อยู่ ทางซ้ายหรือว่าตัวเลขหน้าข้างหน้าเนี่ยครับก่อน เวลาเราอ่านนะครับ เราก็จะอ่านไปแบบนี้ว่า เนื่องจาก 931 มีจำนวนหลักน้อยกว่า 2,685 ดังนั้น 931 น้อยกว่า 2,685 นะครับ เขียนแทนด้วย 931 แล้วก็เครื่องหมายนี้นะครับ เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่า นะครับ มันจะมีด้านแหลมๆมาทางจำนวนที่น้อย แล้วก็อ่านไปนะครับ จากซ้ายไปขวา 931 น้อยกว่า 2,685 นะครับ นี่คือการเปรียบเทียบจำนวนในกรณีที่ 2 จำนวนนั้นมีจำนวนหลักที่ ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นี้ ตัวเลข จำนวนที่อยู่ด้านหน้านะครับ มีจำนวนหลักน้อยกว่า จำนวนที่อยู่ด้านหลังนะครับ คราวนี้เรามาดูจำนวนที่ อยู่ด้านหน้ามีจำนวนหลักมากกว่าบ้างนะครับ ดูนะครับ เปรียบเทียบจำนวนนี้นะครับ 75,349 กับ 8,911 นะครับสองจำนวนนี้นะครับจำนวนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมีกี่หลักนับดูนะครับมาตรงนี้ 1 2 3 4 5 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นหมื่นก็คือ 5 หลัก ส่วน 8,911 เนี่ยนะครับมี 4 ตัวมี 4 หลักก็คือ หลักพันนะครับหน่วย 10 ร้อยพัน 1 2 3 4 นะครับแน่นอนว่าถ้าเราเปรียบเทียบโดยการอ่านจากซ้ายมือไปขวามือนะครับ ก็จะพูดได้ว่า นะครับสองจำนวนนี้มันมีจำนวนหลักไม่เท่ากัน แน่นอนว่าข้อสรุปแรกก็คือ2จำนวนนี้ไม่เท่ากันหรือว่าไม่เท่ากับ นะครับก็เขียนแบบนี้นะครับ 75,349 ไม่เท่ากับ 8,911 นี่คือข้อสรุปแรก ในกรณีที่จำนวน2จำนวนนะครับมีจำนวนหลักไม่เท่ากัน2จำนวนนั้นก็ไม่เท่ากันแน่นอนนะครับนี่คือข้อสรุปที่1ต่อมาเรามาดูนะครับ เราก็จะอ่านจากซ้ายไปขวานะครับเหมือนเดิม 75,349 มีจำนวนหลักมากกว่า 8,911 นะครับ คืออันนี้มี 5 หลัก อันนี้มี 4 หลัก ฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือ หลักมากจะมีค่ามากนะครับ ก็สรุปได้ว่าดังนั้น 75,349 มากกว่า 8,911 เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นี่คือเครื่องหมายมากกว่า 75,349 มากกว่า 8,911 นะครับ ตามนี้นะครับ นี่คือการเปรียบเทียบจำนวน ที่มี จำนวนหลักไม่เท่ากันนะครับ เปรียบเทียบจำนวน 2จำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน ก็จะมีวิธีการแบบนี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมอย่าสับสนเครื่องหมายนะครับ อันนี้ มากกว่านะครับ เวลาอ่านจากด้านซ้ายไปขวา นะครับ ถ้าเจอแบบนี้ก็คือมากกว่า ถ้าเราจะแทนค่ามากกว่านะครับ ถ้าตัวหน้ามันมากกว่าเราก็ต้อง เขียนแบบนี้นะครับ อ้าไปทางซ้ายนะกลางกลางไปทางซ้าย นะครับ ส่วนน้อยกว่าก็จะตรงกันข้ามนะครับ แหลมแหลมไปทางซ้ายนะครับ นะครับ ครับผม ครับต่อไปเรามาดูการเปรียบเทียบจำนวน 2 จำนวนนะครับที่มีจำนวนหลักเท่ากันนะครับ เรามาดูครับ อันนี้มีจำนวนหลักเท่ากันไหมจำนวนที่อยู่ข้างหน้าครูจะไม่อ่านว่าเท่าไหร่นะครับ ครูจะให้พิจารณาจำนวนหลักนะครับ จำนวนข้างหน้ามีจำนวนหลัก 1 2 3 4จำนวนหลังก็มี4เท่ากัน คราวนี้เราจะเปรียบเทียบกันนะครับการเปรียบเทียบให้พิจารณาจาก หลักที่อยู่ซ้ายมือสุดนะครับ หลังจากที่เราดูแล้วว่าหลักมันเท่ากัน คืออย่าง ตัวอย่างที่ผ่านไปนะครับ คือเราพิจารณา จากจำนวน2จำนวนที่มันมีจำนวนหลักไม่เท่ากันเราก็รู้นะครับว่า อันไหนมันมากกว่ากันอันไหนน้อยกว่ากันก็คือ ถ้าจำนวนหลักมากมันจะมีค่ามากจำนวนหลักน้อยก็จะมีค่าน้อยอันนี้ง่ายๆนะครับแต่อันนี้จำนวนหลักมันเท่ากันเราใช้เกณฑ์ ความมากหรือว่าน้อยของจำนวนหลักมาตัดสินไม่ได้นะเพราะว่าจำนวนหลักมันเท่ากัน4หมดเลยอันนี้ก็4นะครับ ตัวหลังก็4ตัวหน้าก็4 4หลักนะครับ คราวนี้เรามาดูเปรียบเทียบดูทีละ หลักนะครับโดยเริ่มจากหลักที่อยู่ซ้ายมือสุดนะครับซึ่งมันมากที่สุด จำนวนที่อยู่ข้างหน้านะครับ หลักซ้ายมือคือเลข3อันนี้ก็เป็นเลข3เหมือนกันเท่ากัน ต่อไปอันนี้เป็นเลข7หลักร้อยนะครับตัวหลังก็เป็นเลข7เหมือนกันในหลักร้อย ต่อไปตัวหน้า หลัก10เป็นเลข6ตัวหลังหลัก10ก็เป็นเลข6ตัวหน้าหลักหน่วยเป็นเลข5ตัวหลังหลักหน่วยก็เป็นเลข5ฉะนั้น2จำนวนนี้ มันมีจำนวนหลักเท่ากันคือ4หลัก และเลขโดดในแต่ละหลักมันเป็นเลขเดียวกัน นะครับเลขโดดในแต่ละหลักนะครับหลักหน่วยฝั่งนี้ก็เหมือนกับหลักหน่วยฝั่งนี้เห็นไหมครับตัวเดียวกันเลย หลัก10ฝั่งนี้ก็เหมือนเป็นตัวเดียวกับหลัก10ฝั่งนี้ หลักร้อยก็เป็นตัวเดียวกันหลักพันก็เป็นตัวเดียวกัน ฉะนั้น2จำนวนนี้มัน สรุปไปแล้วมันก็คือจำนวนเดียวกันหรือว่ามันเป็นจำนวนที่เท่ากันนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ 3,765 ก็เท่ากับ 3,765 เขียนสัญลักษณ์แทนคำว่าเท่ากับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับสรุปว่าจำนวนที่มันเท่ากันก็คือ จำนวนที่มี จำนวนหลักเท่ากัน นะครับ1 2เป็นจำนวนที่ตัวเลขโดดในแต่ละหลักเท่ากันด้วย ก็จะทำให้จำนวน2จำนวนนั้นเท่ากันหรือว่าเป็นจำนวนเดียวกันนั่นเองเห็นไหมครับ ตามนี้นะครับ เรามาดูอีกสักตัวอย่างนะครับ เปรียบเทียบจำนวน 2 จำนวนนี้คือจำนวนแรก 63,015 และ 62,874 นะครับจะเห็นได้ว่า 2 จำนวนนี้มีจำนวนหลักเท่ากัน นะครับ เรามาพิจารณาเปรียบเทียบ นะครับ 2 จำนวนนี้ทีละหลักนะครับ มาดูหลัก ที่อยู่ซ้ายมือสุดก่อนนะครับ เวลาเปรียบเทียบต้อง เปรียบเทียบจากหลักที่อยู่ซ้ายมือก่อนนะครับ ซ้ายสุดนะครับ อันนี้คือหลักหมื่นนะครับ ในข้อนี้ใน 2จำนวนนี้คือหลักหมื่นนะครับ 60,000 นะครับจำนวนที่อยู่ข้างหน้าหลัก เลขที่อยู่ หน้าสุดนะครับ ซ้ายมือสุดคือ เลข6นะครับ จำนวนที่อยู่ข้างหลังก็ เป็นเลข6เหมือนกัน นะครับ มันเท่ากันเราก็ต้องพิจารณาหลักต่อไปนะครับ มาที่หลักพันจำนวนที่อยู่ข้างหน้าหลักพันเป็นเลข3จำนวนที่อยู่ข้างหลังหลักพันเป็นเลข2นะครับ เราเห็นความแตกต่างแล้วว่า ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนี่นะครับ มันเป็นเลข3ซึ่งมันมากกว่า เลข2ของฝั่งนี้เห็นไหมครับ ฉะนั้นเราก็สรุปได้เลยนะครับว่า 63,015 มากกว่า 62,874 นะครับ เนื่องจากในหลักพันนะครับ มันมีค่ามากกว่า นะครับ หลักพัน ของฝั่งนี้นะครับ มีค่ามากกว่าหลักพันของฝั่งนี้ เพราะนี่เป็น 3 อันนี้เป็น 2 เมื่อเราได้ข้อสรุปแล้วว่า ฝั่งนี้มันมากกว่านะครับ ฝั่งนี้มันมากกว่า เราก็ไม่ต้องไปดูหลักอื่นแล้วนะครับ มันมีเห็นความแตกต่างแล้วว่าฝั่งนี้มากกว่า มันเห็นข้อแตกต่างแล้วว่า เลข 3 มากกว่าเลข 2 ฉะนั้นก็สรุปไปได้เลยนะครับว่า 63,015 มากกว่า 62,874 นะครับ ตามตัวอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่เขาเปรียบเทียบให้ดู ทำแผนภาพนี้เลยนะครับ 6 นี้เท่ากันก็คือจบยังไม่จบเสมอเสมอ 6 นี้เท่ากันเสมอในหลักหมื่นนะครับ ต่อมาดูในหลักพัน อันนี้เป็น 3 อันนี้เป็น 2 3 ก็มากกว่า 2 ก็คือจบแล้ว ได้ข้อยุติว่า จำนวนนี้มากกว่าจำนวนนี้ นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ 3 ในหลักพันมีค่าเป็น 3,000 ส่วน 2 ในหลักพันมีค่าแค่ 2,000 เมื่อเราทราบได้ข้อยุติตรงนี้แล้ว หลักอื่นไม่ต้องไปดูเลยครับ หลักอื่นก็เป็นเลขอะไรก็ไม่ต้องไปพิจารณาแล้ว เพราะเราได้ข้อยุติที่ หลักพัน หลักหมื่นยังไม่ได้ข้อยุติเพราะว่ามันเท่ากันนะครับ เหมือนเปรียบเทียบกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ไล่ไปจากหลักที่มาก แล้วก็น้อยลงไปรองลงไปนะครับ ถ้าเกิดมันยังเท่ากันอยู่นะครับ สมมติว่าตรงนี้เป็นเลข2นะครับ มันก็จะเท่ากับตรงนี้ก็ยังไม่ได้ข้อยุติ ก็ดูหลักต่อไปนะครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็นเลข8มันก็ยังไม่ได้ข้อยุติคือเท่ากัน สมมติตรงนี้ข้างบนเป็นเลข 7 ข้างล่างมันเป็น 7 ก็ยังไม่ได้ข้อยุติ ก็ต้องพิจารณาไปถึงหลักสุดท้ายหรือว่าหลักหน่วย นะครับอันนี้เป็น 5อันนี้เป็น 4 ก็ถึงจะได้ข้อยุติ หรือว่าถ้ามันเท่ากันหมดมันก็จะเหมือนกับกรณีที่ผ่านมาก็คือ 2จำนวนนั้นมันเท่ากัน แต่ในข้อนี้นะครับ เราได้ข้อยุติที่การเปรียบเทียบในหลักพันนะครับ เห็นไหมครับ 6,315 นะครับ หลักพันของจำนวนข้างบนเนี่ยคือเลข 3 เท่ากับ 3,000 แต่หลักพันของจำนวนข้างล่างคือเลข 2 มันมีค่าแค่ 2,000 ฉะนั้นตัวบนจึงมีค่า มากกว่านะครับ สรุปว่า 63,015 มีค่ามากกว่า 62,874 นะครับ เนื่องจาก 3 ในหลักพันมันมากกว่า 2 นะครับ ฉะนั้นจึงสรุปได้ตามนี้นะครับ แทนคำว่ามากกว่าด้วยเครื่องหมายนี้นะครับ อันนี้คือการเปรียบเทียบ จำนวน 2จำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากันนะครับ แบบแรกคือ ถ้ามันเท่ากันหมดทั้งจำนวนหลักและ ตัวเลขในแต่ละหลักนะครับ ตัวเลขโดดในแต่ละหลัก นะครับ เหมือนกันอันนั้นคือเท่ากันไปเลย แต่ว่า อันนี้ในกรณีที่เราเปรียบเทียบที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ จำนวนหลักเท่ากันจริง แต่ว่าจำนวนในแต่ละหลักนั้นจำนวนเลขโดดในแต่ละหลักนั้นไม่ใช่เลขเดียวกัน ฉะนั้นก็จะพิจารณาแบบนี้นะครับ เพื่อหาความแตกต่างว่าอันไหนมากกว่าหรือว่าน้อยกว่านั่นเองนะครับ